ฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับวิ่ง7รูด1วิ่ง1รูด7ไปเลยนะครับ2ตัวตรงๆจัดไปเลยครับเจาะไปที่71 72 73และ74นะครับ
เตือน วิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากบุคคลใดที่ปรากฏในภาพหรือวิดีโอนี้ ไม่ต้องการให้นำเสนอหรือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล กรุณาแจ้งแอดมินเพจและทางเพจไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้มาเช้าหน่อยมาเร็วหน่อยนะครับอีก10นาที 4:30 นะครับผม มาเจอกับ A อินเตอร์ VIP เหมือนเดิมนะครับพี่ๆครับผมสายวิ่งสายรูดเราเข้าเกือบทุกวันนะครับผมเมื่อวานนี้เข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับง่ายๆนะครับผมทักทายกันง่ายๆนะครับไม่ต้องอายไม่ต้องเขินนะครับผมง่ายๆนะครับพิมพ์คำว่ารวยๆปังๆเข้ามาเลยครับขอบคุณมากที่ติดตาม A Inter VIP นะครับผมให้ไม่ยากนะให้ง่ายๆเลยนะครับผมใครมาปุ๊บให้เลยนะครับผม <laughs> ฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับวิ่ง7รูด1วิ่ง1รูด7ไปเลยนะครับ2ตัวตรงๆจัดไปเลยครับเจาะไปที่71 72 73และ74นะครับ วิ่ง1รูด1ก็14 15 16 17นะครับผม3ลาวมัดรวมนะครับลาวพัฒนาลาวทุเดลาว VIP นะครับแคปหน้าจอได้เลยครับสายวิ่งสรุปวิ่ง8รูด5วิ่ง5รูด8ไปเลยครับ82 83 84 85วิ่ง5รูด5 52 53 54 55
กติกาการให้คะแนน 3 ตัวตรง 250 แต้ม 3 ตัวโต๊ด 50 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 4 ตัว 2 ตัวตรง 25 แต้ม 2 ตัวกลับ 12 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 8 ตัว วิ่งบน 3 แต้ม วิ่งล่าง 4 แต้ม การให้คะแนนเป็นไปตามความเสี่ยงทางคณิตศาสตร์ ที่ผ่านการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ